สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู หนูอบโอ่งนะครับ นาราสาขา9อร่อยจนต้องดูดนิ้วครับ พิกัด บ้านอโนไทยนะครับตำบลสองชั้นอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับผม นาราหนูนาอบโอ่ง มีแต่โตบักใหญ่เลยโอ้โห
ไม่เลย
ขายเป็นตัวใช่ไหมครับ
ขายเป็นตัวครับพี่
ตัวละ
แล้วแต่ไซส์ครับตัวใหญ่ก็200ครับตัวไซส์รองลงมาก็180เนี่ยครับ
อันนี้ ไซส์ที่อยู่นี่
ครับตัวนี้เหลือ200ตัวเดียว ที่เหลือก็ 180ครับ
อ๋อ
หมดไปแล้ว
อันนี้ไซส์200
ใช่ครับ
วน เอาไซส์ไหน200เหลือ1ตัว
ที่เหลือมีแต่180ครับ
ที่เหลือ180
เอา200ก็ได้
เอา200ตัวหนึ่ง
ได้ครับ ตรงนี้นะ
อบโอ่งโอ้นี่สูตรเด็ด โอ่งนี่เจาะรูไหมครับ
วันนี้ เจาะครับเจาะพี่เจาะสองข้างให้อากาศมันถ่ายเทครับ
อ๋อแล้วก็มีเตา
ครับ
เอาถ่านใส่ไว้ข้างใน
เตา ครับเตาใช้เตาเบอร์ 2
เป็น คนที่กลัวหนูมากแต่ว่ากินหนูอุ้ย ใส่ง่ายนั่นบ่
แล้ว ครับไซส์ใหญ่เป็นตัวเดียวไซส์ใหญ่ที่เหลือมีแต่ไซส์รองลงมาครับ
สุดยอด
วันนี้อบไปโอ่งหนึ่งก็อันนี้ จะหมดแล้วเขาจองไว้อีก2ตัว ครับก็เหลืออยู่แค่ที่เอาไปตัวหนึ่งก็เหลือแค่2ตัว
เจ้าเลี้ยงเองเฮ็ดเองบ่
อ๋อ
ครับ
ไม่ไปรับมา
มีฟาร์มของตัวเอง มีฟาร์มของตัวเอง
มีฟาร์มของตัวเอง
ใช่ครับ
สุดยอดเลยแบบมีฟาร์ม
สาขา9แสดงว่าพี่นี่ต้องมีหลายสาขา
คือว่า เราตั้งสาขา9ไว้ก่อนเลย
อ๋อ
ให้
เจ้าเลขเก้า
คือว่าเขาเรียกอะไรให้มันดู
เอออ่ะ ไอเขาเอิญอะไรอย่างนะ
ให้มันดู เป็นเอกลักษณ์ของ
อ๋อ
เออสาขาเก้า
เราเลย
สาขา9
แต่มีร้านเดียว
เออ
ครับแต่ก็กะว่าจะมีสาขาอื่นอยู่
แล้วก็มีต่อค่ะต่อไป
ครับ ก็ดูจากผลตอบรับของลูกค้าก็ค่อนข้าง จะดีอยู่ครับ
ดีอยู่เนาะ
ครับถ้าก่อนโควิดเนี่ย จะขายวันหนึ่งประมาณ20ตัว ก็2โอ่งอ่ะโอ่งหนึ่งจะอบได้10 ตัว
สององค์
โอ้โอ้นึก10 ตัว
โอ่งหนึ่ง10ตัวก็ ขั้นต่ำก็2โอ่งถ้าในสถานการณ์ปกติครับ
จ้า
แต่ช่วงนี้โควิดก็เลยลูกค้า เขาปิดจังหวัดเป็นอะไรด้วยไงเขาก็เลยลูกค้าเบาลงก็เลย
จ้า
ครับ
เราลดเหลือแค่โอ่งเดียวครับ แล้วก็มีหนูสดด้วยหนูสดที่เราเอามาไว้ขายก็มี
หนูสดก็มี
ครับหนูสดที่เอาไป ที่แปรรูปเสร็จแล้ว
พ่อค้าถือยกขึ้นเห็นว่าใช่เป็นยังไง
หนูสดที่แปรรูปเสร็จแล้วที่เอาไปปรุงอาหารได้เลยครับก็มี แบบลูกค้าอยากเอาไปปรุงอาหารเองเนี่ยครับ
หมายถึงว่าหมาไข่เฮาเรียบร้อยบ่
ยังครับยังคือว่าแค่แพ็คสุญญากาศไว้ครับ
อ๋อ อ๋อเหมือนผัดกะเพราเฮ็ดหยังสินะ
ใช่ใช่ผัดกะเพราอะไรเงี้ยครับ
น้ำที่สิบอกเลยเนาะ
ครับ คือว่าไม่มีกลิ่นสาบครับหนูพวกนี้ไม่มีกลิ่นสาบตัว
จ้า
ถ้าหนูทุ่งมันจะมีกลิ่นสาบตัว
ครับ
เพราะหนูทุ่งมันกิน ของสดของคาวอะครับกินหอยปูปลาเนี่ยมันจะมีกลิ่นตัว
อืม
ถ้าหนูพวกนี้มันไม่มีกลิ่นตัวเขาก็กินพวกหญ้าพวกอาหาร เราให้กินพวกอาหารหมูนะเป็นหลักเนี่ยครับ
เป็น
มันก็จะเหมือน
สมุนไพรว่างั้น
ครับกินหญ้าเนเปียหญ้าหวานข้าวโพดอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น เนี่ยจะเป็นประมาณ
เนี่ยหนูสดจะเป็นประมาณนี้ค่ะเนี่ย
อุ้ยน่ารักจัง
อ๋อนี่หมูสด
คือ
อุ้ย
จะเป็นแบบนี้
ว่า
ตี
ครับเราจะแพ็กสุญญากาศไว้
แพ็คสุญญากาศไปแล้วถ้าเราจะกินก็ไปแช่ให้ตัวมันนิ่มแล้วก็ปรุงอาหารได้ปกติค่ะ
ตอนนี้ก็ส่ง เรามีเพจของเราด้วยแล้วก็มี YouTube ของเราด้วยแล้วก็ส่งไปกรุงเทพด้วย
อันนี้คือจะอยู่ได้นานค่ะ
ครับ
แบบนี้อยู่ในโดนมัน
เพจนี้เลยเปล่ะครับ
ใช่ครับใช่
นารา
ครับ
นาราหนูนาอบโอ่ง
ถ้าเพจก็จะเป็นตัวด้านล่าง
อ๋อ อ๋อนี่ครับนี่
ครับ ครับเพจด้านล่าง YouTube
Facebook นะครับก็นาราฟาร์มหนูนาจังหวัดบุรีรัมย์
ส่งทั่วไทยครับส่งทั่วไทย
YouTube นะครับตัวนี้เลย
เพราะตัวนี้มัน
ทางเพจก็อร่อยดูดนิ้วกับหนูนาอบโอ่งี
พวกคือว่าเรา ตัวไหนที่ม กำลังใจเขาเยอะเราก็จะส่ง
นาราฟาร์ม
ก็มากินหนู
หนูนา
แบบ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับเบอร์โทรติดต่อครับ
หนูก็ แล้วหนูหน้ายาว
ครับแล้วหนู พวกนี้มันก็ หายากหายาก แต่เราเอาเข้า
086-352-6025นะครับ add ไลน์ไปก็ได้
ระบบเลี้ยง
นะครับที่เบอร์นี้
ระบบเลี้ยง โดยแรกเริ่มปู่ย่าตายายเขาก็มาจากพื้นที่นี่แหละ เราคัดตัวใหญ่ๆเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ครับ
วันนี้เราจะได้ชิมรสหนูนา
เอาตัวนี้เนาะ
ตัวไซส์200
จ้า
1ตัว โอ้โหนี่ยกขึ้นมาหอมมาถึงนี่เลยครับ
มันแพ็คบักย่างดีเลยโอ้ยหมาเอ้ยข่อยย่านหมา
ดาไม่ดื้อนะลูก ไอหมาข้างบ้าน
ไปเด้อข่อยถือกัดเรา
ดาไม่เอา
พิกัดร้านก็อย่างที่บอกนะครับผม ถนนสายสุรินทร์บุรีรัมย์ครับ บริเวณปากทางบ้านอโนไทย ตำบลสองชั้น อำเภอ กระสังบุรีรัมย์ ไปโน่นนะบุรีรัมย์ครับ อยู่บริเวณจุดยูเทิร์นพอดีเลย นะครับปากทางบ้านอโนไทย หรือว่าข้างหน้านั้นก็บ้านเสม็ด หาง่ายครับข้างทางเลยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปลองหนูนาอบโอ่ง ไปแล้ว โอ้ยหอมหอมเหลือเกิน แซ่บหลาย อุ้ยหนูนา
สมอยากที่ละเนาะ
ได้กินแล้ว
หลังจากที่
ได้กินแล้ว
ขับรถผ่านแทบจะทุกวัน
ผมตามหาหนูนามานานนะครับ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมไม่เอาชีวิตไปไหนเลย เอาชีวิตมาตามหาหนูนาครับ วันนี้ เราจะได้แซ่บเวอร์กับ นาราหนูนาอบโอ่ง เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ